เฮากะได้มาจากคลินิกแล้วเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่าน มื้อนี้สาวบุปผากะพี่น้อง เจ็บกระเพาะเนาะ บ่แม่นมื้อนี้พี่น้อง แต่มื้อคืนนี้เนาะ มื้อคืนนี้เฮาบ่ได้นอนเบิดคืนเลยพี่น้อง เจ็บกระเพาะ แสบท้องเนาะ ลุกมากินข้าวแล้วก็เข้าไปนอนก็นอนบ่หลับ นอนบ่หลับ เบิ่งโมง เบิ่งโมงก็แบบ 2 โมง 3 โมงก็ยังบ่หลับ จน 5 โมงพี่น้อง จน 5 โมงเนาะ สาวบุปผาจั่งได้นอน ได้นอน 2 ชั่วโมง 7 โมงแล้วก็ได้ลุก ได้ลุกญ้อนว่ามันเจ็บแสบท้องพี่น้องเอ้ย และมื้อนี้เนาะ เฮากะได้ไปต่อยาคลินิกทางฝั่งลาวอีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลยยาของเฮา กะไปต่อยามา 9 มื้อเนาะพี่น้องเนาะ กะสาวบุปผาแตกเงินไป 2,000 บาท กะพอดีเบิดเนาะ กะบ่ได้ฉีดยาซ้ำพี่น้อง นี่เนาะ ยาเฮากะประมาณแบบเก่าหั้นแหละพี่น้อง นี่ตะบิดสาวบุปผาว่าสิพักก่อน ตามที่ได้เฮ็ดคลิปแจ้งพี่น้องไปเนาะ ว่าสิพักการกินยาก่อน เพราะว่ากินยามาหลายมื้อแล้ว กินยามาหลายเดือนแล้วเนาะ ตั้งแต่โรคกระเพาะกำเริบมากะประมาณ 3 เดือนกว่าๆแล้วพี่น้อง ตั้งแต่ยามดำนาจนฮอดเกี่ยวข้าว กินยามาเรื่อยๆเนาะ พักก็พักดำมื้อพี่น้อง แล้วก็กลับไปต่ออีกเนาะ เฮาก็ย้านมันมีผลข้างเคียงต่อไต แต่ว่าเฮาก็ได้ถามท่านหมอไปเนาะ เฮาถามเพิ่นไปว่าบ่มีผลข้างเคียงบ่ เพิ่นว่าบ่มีเนาะ เพราะว่ายามันบ่แฮงปานใดเพิ่นว่า ยามันบ่เป็นยาแฮง สาวบุปผาจึงกินได้หั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นยาแฮงแล้วแพ้กระเพาะกินบ่ได้ <sighs> พี่น้องเอ้ย เว้ามาแล้วเมื่อยใจเนาะ เมื่อยพี่น้อง เมื่อยกับโรคที่เป็นเนาะ เฮาก็สิเริ่มกินตอนแลงเลยเนาะพี่น้อง ยาเนาะ
อันนั้นเด้อ บัดเจ้ามาซื้อยาโอริโอนี่เด้อ จัก 5,000 เด้อ ยาโอริโอ แล้วก็ซื้อยาเคลือบลำไส้ให้น้องเด้อ
ก็ประมาณนี้เลยพี่น้อง มาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบเนาะว่า สาวบุปผาได้ไปต่อยาเนาะ ต่อยาที่คลินิก กลับไปต่อยาอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง สาวบุปผากะสิลงคลิปบอกพี่น้องเรื่อยๆเนาะ คันว่าอาการมันดีขึ้นกะสิอัดคลิปลงเนาะ แต่ว่าตอนนี้หายังแสบท้องแฮงพี่น้อง ว่าสิถ่ายคลิปลงยูทูบกะถ่ายบ่ได้ซ้ำเนาะ คลิปที่เฮาเอาลงมื้อนี้กะเป็นคลิปของมื้อวานนี้เนาะ ตอนแลงที่เฮาได้ถ่าย สำหรับคลิปนี้กะ ขอขอบใจ แล้วก็สาวบุปผาก็ต้องขอขอบใจเนาะ แบบทุกๆความช่วยเหลือเนาะ ทุกๆกำลังใจ ว่าจะเป็นแบบ PFC ทางฝั่งต่างประเทศ แล้วก็ฝั่งไทย แล้วก็ฝั่งลาวเนาะ ที่แบบให้กำลังใจ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือเนาะ เงินที่สาวบุปผาไปต่อยาก็เป็นเงินที่เพิ่นช่วยเหลือตั้งแต่ตอนที่ไปไทยพู้นแหละพี่น้อง โดยก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเนาะ ทุกๆกำลังใจ